Three two one go.
โอ้โห ขอแบบไม่ใช่มือครับแบบไม่ใช่มือ
นับที่เป้งนะ นับที่เป้ง แต่ตอนกลับมาต้องแตะสีแดง
จำนวนขั้นต่ำสิบรอบ
อย่าแผ่วดิพี่อย่าแผ่ว
พี่เอาอันไหนดีอันนี้
สามสิบสี่วิ to go.
ไม่เอามันสูงไปเดี๋ยวไม่
โอเค ยี่สิบเอ็ดวิ to go. โอเค อีกรอบเอาเปล่าอีกรอบเอาเปล่าอีกรอบเอาหรือเปล่า อีกสิบวิเหลืออีกสิบวิ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า มึงเอาหรือเปล่า มึงไม่เอา มึงไม่เอา